สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับพวกเรา Chill Trader เทรดเดอร์สายชิลดุดันแต่ไม่ก้าวร้าวนะครับ ห้องนี้เราก็ตั้งใจเป็นห้องแบ่งปันองค์ความรู้นะฮะการวิเคราะห์การวางแผนการเทรดนะครับให้กับเพื่อนๆนักลงทุนฮะเพื่ออยู่รอดปลอดภัยนะพอร์ตไม่ระเบิดและสามารถทำกำไรในตลาดได้ในระยะยาวนะฮะเทรดสไตล์เราฮะอาจจะไม่รวยทันใจ แต่พอร์ตไม่ระเบิดแน่นอนฮะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับใน week part ของทองคำหรือ Gold นั่นเอง Gold นะฮะ Gold ของเรานั่นเองนะฮะก็เราไปเริ่มเลยต่อจาก week ที่แล้วว่ามีอะไรอัปเดตหรือคืบหน้าไหมฮะอย่างที่บอกไปฮะสไตล์ Chill Trader ของเราก็ต้องไปดูใน time frame month ก่อนว่าเขาทำอะไรนะฮะอย่างที่บอกไปหลาย week ถ้าใครติดตามเรามาฮะทองคำเขาจะ sideway ฮะอยู่บริเวณที่แนวรับที่ 1,690 นะฮะถึง นี่ฮะ บริเวณ 2,000 นั่นเองนะฮะ 2,000 นะฮะยังไม่ไปไหนนะฮะส่วน MACD ก็เหนือศูนย์อยู่นะฮะใน Time Frame Month นะฮะ RSI ก็ยืนอยู่เหนือ 50 นะฮะเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ก็ยังคง sideway ใน Time Frame ใหญ่นะฮะ2แนวนี้นะฮะบริเวณแนวต้านที่ 2,000 กับแนวรับที่ 1,690 นะฮะ เราก็ไปดูใน Time Frame Weekly กันบ้าง Weekly นี่จะชัดเลยฮะเห็นไหมเพื่อนๆว่าเขาแบบ ติดตรงนี้นะบริเวณประมาณ 2,000 นะฮะถึง 1,050 นะฮะสองแนวเนี้ยผมให้ ก็ยังไม่ไปไหนนะฮะใน Time Frame Weekly นะฮะ Weekly ก็ RSI ก็ เกื่อมกึ่งนะฮะหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดนะฮะก็ คอยติดตามมันนะฮะแล้วก็ส่วน MACD ก็ยังเหนือศูนย์อยู่นะฮะยังเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ ก็คง sideway แหละผมว่าคง sideway ออกข้างอะไรอย่างเงี้ยฮะRSI ก็อาจจะลงมา แต่ก็คงอาจจะมาอยู่ที่แนวรับ 1,690 ตรงนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปวางแผนใน Time Frame Day กันฮะว่าเราจะทำยังไงนะฮะถ้าเกิด มันเป็นอย่างนี้ sideway ในกรอบนะฮะ เอาไปดูกันเลยจะเห็นชัดเลยฮะ อย่างที่บอกไปฮะเห็นไหมฮะการที่เราดูใน Time Frame ใหญ่มาหา Time Frame เล็กเราจะเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นนะฮะเหมือนเราอยู่ไกลๆฮะเหมือนเรามองใครสักคนแล้วเราแบบเฮ้ยอยากรู้จังเลยว่าเขาแบบหน้าตาเป็นยังไงรายละเอียดเป็นไงแล้วก็แค่มองจากภาพใหญ่ก่อนว่าเฮ้ยอาจจะดูดีนะอาจจะดูดีนะแล้วก็ มองเดินเข้าไปใกล้ใกล้เอ้ย ดูดีจังเลยอะไรประมาณนี้เราก็จะเห็นรายละเอียดแล้วเราก็จะบอกรายละเอียดในคนนี้ผิวขาวผิวตาเป็นอย่างนี้นู่นนี่นะเราเปรียบเทียบกันง่ายๆนะฮะ เราดูปรับภาพรวมๆก่อนนะเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะ ก็คงไซด์เวย์อย่างที่ผมบอกไป บริเวณ 1,690 ถึง 2,000 นั่นเองนะฮะ <coughs> ส่วนใครที่ อย่างแผงของเราที่ บอกไปนะฮะใครได้มาบริเวณนี้ ที่ 1,690 นะฮะก็อาจจะ TP ไปแล้วนะฮะตรงนี้นั่นเองคือบริเวณ 1,950 นะฮะ1ไม้แล้วก็ เดิมทีเราต้อง TP ที่ตรงนี้นะฮะแต่เราเผื่อเอาไว้ฮะก็ TP กันไปแล้วฮะก็ได้กำไรกันไปแล้วทั่วหน้านะฮะครับผม ส่วน ก็เราก็ มีการให้พิจารณา S นั่นเองนะฮะส่วนตรงนี้เราให้ S ไปนะฮะ S ไปนะฮะ S โหก็ได้กำไรกันไปทั่วหน้าฮะส่วนใครไม่มี S เดี๋ยวเราจะบอกว่าทำยังไงฮะ S ก็อาจจะ TP ไป ครึ่งหนึ่งฮะเพราะมันกลางกรอบแล้วแล้วก็เก็บที่เหลือไว้ TP ตรงนี้ฮะที่ 1,690 นั่นเองฮะใครมี S มาที่ใครที่ติดตามเราตั้งแต่แรกๆนะฮะก็จะได้ S มาก็ยินดีด้วยอีกแล้วนะครับผมตรงนี้นั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกไปถ้าเรา มันติดตรงนี้เราก็จะ S แต่ถ้ามันทะลุตรงนี้ยืนเหนือ 2,000 เราก็จะปิด S แล้วก็เปิดเป็น buy นั่นเองหรือ stop loss S ออกไปนั่นฮะเปลี่ยนเป็น buy ตรงนี้นะฮะแต่พอดีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันติดแล้วมันก็ มีการทำไม่ทะลุไม่เบรกฮะแล้วก็ให้ S นั่นเองฮะแล้วก็มา TP ที่ตรงกลางกรอบนั่นเอง ก็อาจจะ TP กันไปบ้างแล้วนะฮะแล้วก็เก็บที่เหลือไว้ TP ตรงนี้นั่นเองนะฮะส่วน เราวิเคราะห์โซนบนกันไปแล้วตัวมาเราวิเคราะห์โซนล่างบ้างฮะเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กลางกรอบที่หลังฮะสมมติถ้าเขาลงมานี้แล้วทำไงดี เราวางไม้เลยฮะอาจจะซื้อตรงบริเวณที่ 1,690 1 ไม้ buy แล้วก็อาจจะซื้อตรงนี้อีก 1 ไม้ 1,635 เป็น 2 ไม้2 ไม้อะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ยเพราะว่ามันอาจจะแบบ แรปแล้วก็ยังไงฮะจึ๊กจึ๊กจึ๊กก็ขึ้นได้อะไรประมาณนี้ นะฮะส่วนถ้าหลุด 1,630 ก็ คัดปากไปนะฮะตรงนี้ SL ออกไปทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมดเลยแล้วก็อาจจะพิจารณาเปิด S นะฮะเปิด S ที่บริเวณนี้นั่นเองนะฮะ 1,630 แล้วก็ไปปิดที่ 1,540 นะฮะ TP ที่ 1,540 นั่นเองนะฮะ ในกรณีที่เขาลงมาข้างล่างแล้วนะฮะ แล้วก็ทำแผนไว้ประมาณนี้นะฮะ ส่วนใคร ที่ติดตามเราเราบอกเฮ้ยเราตรงนี้มัน 50-50 เพราะว่ามันกลางกรอบเห็นไหมฮะ มันกลางกรอบ ก็ใครที่ติดตามเราบอกเฮ้ยถ้ามันหลุดตรงนี้ก็ S เนี่ย S มาได้แล้วฮะ แล้วก็อาจจะมา TP ที่ตรงนี้ฮะกลางกรอบนะฮะที่ 1,857 นั่นเองนะฮะที่ใครที่ติดตามเรามาจากวีคก่อนหรือยังไงก็จะได้ตรงนี้ S ไปแต่ว่ามันเสี่ยงสูงนะเพื่อนมัน 50-50 ก็จะเสี่ยงสูงแต่ก็ได้ตังก็ยินดีด้วยนะครับแต่ก็เราแนะนำให้เล่นในปริมาณที่น้อยเพราะว่ามันเสี่ยงเพราะมัน 50-50 เห็นไหมฮะมันกลางกรอบเห็นมันกลางกรอบเลยฮะกรอบมันเท่ากันเลยมันเสี่ยงฮะ1ต่อ1นะฮะ1ต่อ1เลยครับผม มันไม่ใช่แค่ บริเวณนี้ฮะที่มันจะได้แก็บเยอะหรือบริเวณนี้ที่เขาจะได้แก็บเยอะเห็นไหมฮะตรงนี้มันแบบคันนิดเดียวคันนิดเดียวแต่ตรงนี้มัน 50-50 แต่ก็เล่นในปริมาณที่น้อยใครที่ได้มาก็ใครที่ยอมรับความเสี่ยงสูงได้ก็ S มาตรงนี้ก็ได้ตังค์กันไปแล้วนะฮะส่วนถ้ามันอยู่ดีมันวกกลับมาตรงนี้เราก็อาจจะพิจารณาปิด S และเปลี่ยนเป็น buy ก็ได้นะครับส่วนตอนนี้มันเป็นลงอยู่เราก็ถือไปอย่างสบายใจอยู่ฮะแล้วก็อาจจะไป TP ที่ บริเวณตรงนี้เลยฮะ TP ที่เป้าใหญ่เลย ที่ 1,690 นะฮะยินดีด้วยนะฮะใครที่มี S มานั่นเองนะฮะที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับผม ก็ MACD ใน Time Frame Week ก็มีแนวโน้มที่อ่อนแรงไอ้ไหนก็อ่อนแรงอยู่แล้วฮะ ก็อาจจะ มีการย่อตัวลงมาได้อีกนิดหน่อยหรืออาจจะขึ้นเลยแล้วก็มีแผนแล้ว ไม่ต้องกลัวฮะถ้ามันขึ้นแล้วก็แค่ stop S ไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น buy แล้วก็ไป take ที่ บริเวณ 2,000 นะฮะถ้าเขาอยู่ดีกลับแล้วก็ TP ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ดูอีกทีว่าจะ S หรือจะ buy นะฮะบริเวณตรงนี้นะฮะตามแผนของเรานะฮะ ยินดีด้วยอีกครั้งนะฮะ ก็ ไปเราไปดูใน time frame สั้นๆกันบ้างฮะ60อย่างเงี้ย ถ้าใคร60ก็60 60นี่ก็ เดี๋ยวเพื่อน60เห็นไหมฮะว่าใคร S มาตรงนี้แล้วอย่างที่เราบอกไป S ก็ได้แล้วนะฮะสั้นๆนะฮะอาจจะ TP ออกไปทั้งหมดแล้วฮะ TP ออกไปทั้งหมดแล้วหรือบางคนขายออกไปครึ่งหนึ่งเพื่อจะมาปิดตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งในบริเวณ60สั้นๆนะฮะเนี่ยแนวผมให้เนี่ยแนวแถวๆเนี้ยต้องปิดแล้วอะเพราะว่ามันเนี่ย แนวเขาอยู่ประมาณนี้นะฮะ สั้นๆใน time frame 60ก็ปิดไปแล้วแต่ถ้าหลุดต่ออย่างนี้ก็ ลุ้นนะฮะลุ้นมาที่ แถวๆนี้อีกได้นะฮะ ที่บริเวณ 1,780 นะฮะ 1,780 ฮะ โดยประมาณนะฮะ 60 สั้นๆนะฮะ ส่วนเป้าใหญ่เขานู่นอยู่แล้วฮะ 1,690 ฮะ ใครลองถือก็ได้ฮะ ถ้าล็อกกำไรไปแล้วก็จะถือได้นะฮะ ใน time frame 60 ฮะ ส่วนถ้าเขาอยู่ดี จึกจึกจึกตรงนี้ก็อาจจะพิจารณา buy ตรงนี้เลยนะฮะ ที่ 1,857 นะฮะ เพื่อที่จะปิดที่บริเวณ 1,950 ถึง 2,000 นั่นเองนะฮะ ใน time frame 60 นะฮะ แต่ก็มีการหลุด low ตรงนี้ฮะ ก็อาจจะมาตรงนี้ได้นะฮะ ใน time frame 60 นั่นเองนะฮะ ก็ ใครที่ได้มาตรงนี้ก็ถือไปฮะ ส่วนที่ใครยังไม่มีเลยก็ผมว่านะ อย่าเพิ่งทำอะไรดีกว่า เพราะว่ามันเสียจังหวะไปแล้วใน time frame 60 อะไรเงี้ย รอตรงนี้ดีกว่า หรือให้มันขึ้นไปดีกว่า ประมาณนี้ฮะสำหรับทองคำใน week นี้ของเรานะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่องเราด้วยนะฮะ Chill Trader Room นะฮะ CHILL เว้นวรรค TRADER เว้นวรรค ROOM Chill Trader Room ของเราโดยกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากพวกเรานะฮะอย่างแน่นอนนะฮะแล้วช่วยกดแชร์ให้พวกเรานะฮะเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ อย่างนี้ต่อไปนะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทาง YouTube และ TikTok ฮะ Chill Trader Room นะฮะ เรามี TikTok ด้วยนะฮะ ฝากด้วยนะครับสำหรับทองคำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวีคหน้าครับ ขอบคุณครับ